เจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บพริกกันนะคะ พี่น้อง เก็บพริกค่ะ เก็บพริก เจ๊ตุ่มจะพามาเก็บพริกนะคะ เก็บเอาไปตำน้ำจิ้ม พริกสุกแล้ว เอากรรไกร เราจะกรรไกรเลยนะคะพี่น้อง ใช้กรรไกรหนีบเลยค่ะ พริกสุกแล้ว จะเอาไปตำน้ำจิ้ม ไปกินที่เมืองกาญ ไปถึงเราไม่ต้องซื้อเขาของเรามีเอง จุ๋มก็จะไปเที่ยวเมืองกาญนะคะ โอ้ยดก ดกมากเลยพี่น้อง เอากรรไกรหนีบเอาเลยนะ ดกมาก ลูกโตด้วย โอ้ยเน่าก็มีทีนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย ใส่แต่ขี้ ใส่แต่ขี้วัว ใส่แต่ปุ๋ยธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยคอก เก็บกันยังไงล่ะเจ๊ตุ่มเอากรรไกรตัดเลยนะพี่น้อง เก็บพริกรับจ้างได้ไหมเนี่ย คงไม่ได้หรอกทำช้าประมาณนี้ ก็สุกเยอะเหมือนกันเนาะ สุกเยอะเหมือนกันนี่ เสร็จแล้วหนึ่งต้น เก็บพริกกันค่ะ <laughs> ไอ้ตุ่มเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งต้น เนี่ยเหลืออีกต้นหนึ่งแดงๆอยู่เนี่ย อืม สวัสดีค่ะลุงวุฒิ มาชิมเลย มันจะหวานไหมลุงวุฒิมาชิมเลย <laughs> สวัสดีค่ะเหนือลวี พอดีเจ๊จุ๋มจะไปเที่ยวเมืองกาญก็เลยจะเก็บพริกไป ร่วมกับน้องสาวนัดกันไปเที่ยวเมืองกาญ ไปบ้านหลาน เรามีพริกเราก็จะมีเอาพริกไปกับมะนาวไป ให้เขาซื้อไอ้นั่นมา ซื้ออาหารทะเลมา อันนี้เราจะเก็บพริกไปทำน้ำจิ้มเพราะพริกไอ้พริกอันนี้มันทำน้ำจิ้มได้ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ที่บ้านเจ๊ตุ่มมีงานบุญนะ มีงานบุญมีรถแห่ บ้านเพื่อนบ้านเขาทำบุญ มีช้างแห่ด้วยสองเชือก เดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปถ่ายคลิป แห่บ่ายสาม เมื่อเช้าก็ไปกินโต๊ะจีน เสร็จแล้วเจ๊ตุ่มเอ้ยเดี๋ยวจะเก็บพริกไปเมืองกาญก่อน เก็บพริกกับเก็บฝรั่งไปฝากหลานก่อน <laughs> เรามีพริกแล้วก็พริกเนาะไปฝาก ขอบคุณนะคะลุงวุฒิสบายดี รวยไหมเดี๋ยวนี้รวยไหม ปีนี้เจ๊ตุ่มไม่รวยเลยนะ ปีกายนี้ยังว่ารวยมั่งนะ ปีนี้ไม่รวยเลย เมื่อที่แล้วไม่เสียตังค์สักบาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ แดดร้อนร้อนเปรี้ยงเปรี้ยง แดดแดดแจ่มแจ๋เลยพี่น้องวันนี้ ยอมแพ้ เก็บไปก็พอได้กิน เก็บไปพอได้กินพี่น้อง โอ้ยดกอยู่นะ พริกชี้ฟ้าแดง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กางร่มด้วย <laughs> อุ้ยแดดมันร้อนก็เลยกางร่มด้วย ว่าจะไปฟังเทศจะไปทันไหมเนี่ย มีงานบุญเราจะไปฟังเทศจะไปทันไหม โทรศัพท์มันร้อนมันคงจะไปถ่ายไม่ได้หรอก ขอบคุณนะคะ โอ้ยข้อความรอการตรวจสอบว่าสั้น ตรวจสอบก่อนเด้อลุงวุฒิ โอ้ภาษาอะไร วรพล ลุงวุฒิก็สวัสดีค่ะละวี ขอบคุณนะคะทุกท่าน โอ้ยกรุณาเขียนภาษาสุภาพด้วย มันไม่สุภาพเขาไม่ให้อ่าน <laughs> มันไม่สุภาพเขาไม่ให้อ่านมันเขาซ่อนข้อความเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะ เก็บพริกค่ะ มีทั้งชี้ชี้ฟ้าแล้วก็ไม่ชี้ฟ้านะ ชี้ลงดินแล้วก็ชี้ขึ้นฟ้า ทำน้ำจิ้ม นัดกันแล้วให้เขาซื้ออาหารทะเลมา เราก็เตรียมแล้วเรามีฝรั่ง ฝรั่งเราปลูกเองเรามีฝรั่งเรามีแมงจีซอนแมงจีซอนเราก็ไอ้นี่เอาเอง เราไม่ได้ซื้อ แล้วก็เราก็มีพริกเรามีมะนาว เก็บไป ไปทำน้ำจิ้ม คืนนี้นะคืนนี้จะไปที่เมืองกาญ เดี๋ยว จะไลฟ์สดตลอดทางเลยแหละพี่น้องจะออกจะออกเที่ยงคืน ไม่หลับไม่นอนกันแหละคืนนี้ ให้ไปถึงพรุ่งนี้เช้า นัดเจอกันตอนเช้า จะไปส่งหลานหลานเขาปิดเทอมเขาก็อยากกลับบ้านเขาหลานเขาอยู่เมืองกาญแล้วเขามาเรียนที่นี่ ไม่ใช่หลานหรอกเหลนลูกของหลานก็ต้องเหลนเนาะ น้องใบหม่อนน่ะ จำได้ไหมคะน้องใบหม่อนคนสวยนางแบบของเจ๊ตุ่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะพัชรพงศ์ขอบคุณนะคะเหนือก็หัวใจกอดมาค่ะขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจค่ะ เจ๊ตุ่มเอาใช้กรรไกรตัดเอานะพริก นวลพี่น้องอยู่ฝั่งโน้น นวลนวลนวลแดงเนี่ย เก็บพริกกันพี่น้อง ปลูกพริกไม่ได้มาเอาหญ้าออกหญ้าจะท่วมพริกแล้วพี่น้อง กลับมาจากเที่ยวก่อนไป กะว่าจะไปเที่ยวสักสี่ห้าวัน จะไปเมืองกาญไปเที่ยวเมืองกาญจะไปไอ้นั่นนะ เขาเรียกอะไรสกายวอล์กสกายวอล์ก จะลองไปขึ้นไอ้กระจกดูว่าใจเราจะแข็งพอหรือเปล่า <laughs> จะได้คานเอาไหม เราก็กลัวอยู่นะเพราะเราเป็นคน กลัวความสูง ไอ้ตุ่มใช้กรรไกรตัดเลยนะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจสิบแปดล้านไลค์สิบแปดล้านเลิฟค่ะ แดดร้อนมากพี่น้อง เนี่ยแตกพักๆเลยเนี่ย รอบบ่ายก็จะไปแห่บุญอีกนะสามโมงเย็นก็แห่บุญรอบหมู่บ้านรอบหมู่บ้านก็สามสี่กิโลแล้วพี่น้อง มันสี่หมู่บ้าน แห่รอบสี่หมู่บ้าน ประมาณสี่สามสี่กิโลนั่นแหละ มีรถแห่ตอนเย็นก็มีรถแห่ เล่นอีก กลางคืน มีดนตรีกลางคืนอีก เจ๊ตุ่มก็จะดูถึงเที่ยงคืนก็จะแว่นไปเมืองกาญแล้วพี่น้อง ไปเที่ยว โอ้ยดูพริกค่อย สวยงามมากแดง แดงสวยมากเลยนะโอ้ยค่อยเข้าร่มก่อนพี่น้องค่อยร้อน <laughs> ค่อยร้อนละทีเนี้ย พริกก็ลกลกค่อยไม่ได้มาเอาหญ้าออกพี่น้องตั้งแต่ผักค่อยหมดแล้วค่อยก็ไม่ได้เอาหญ้าออกเลย ช่วงมีผักก็เอาหญ้าออกอยู่ เนี่ยสะระแหน่ก็งามงามเด้อพี่น้องให้ดูสะระแหน่ค่อย เวลาเราปลูก ปลูกเราไม่ได้ดูแลนะมันก็งาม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 นะดูสะระแหน่พี่น้องงามไหม เนี่ยปลูกไม่ได้ดูแล นะอย่างงามเลย เอา แม้หันกลับหน่อยเดียวก็ไม่ได้นะกล้อง นี่สะระแหน่งามไหมคะ เนี่ย งามมาก สะระแหน่ เนี่ยเราไม่ได้ดูแลนะปลูกปลูกปลูกทิ้งปลูกขว้าง เขาก็งามของเขา หอมมากเปปเปอร์มินต์ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะยายยุพินมาเก็บพริกเก็บพริกยายยุพินนนพริกแดงๆอยู่นน ก็กางร่มอยู่ค่ะยายยุพินแต่กางให้โทรศัพท์ <laughs> กางร่มให้โทรศัพท์ตัวเองก็ตากแดด <laughs> มีร่มอันเดียวมีร่มอันเดียวนนพริก งามมากเลยยายยุพินไอ้นี่ สะระแหน่ เนี่ยปลูกทิ้งปลูกขว้างเนี่ยงามคัก หญ้าก็เยอะไม่ได้มาเอาหญ้าตั้งแต่ผักผักมันเรากินผักหมดแล้วเนาะ หมดหมดฤดูกาลกินผักแล้วเราก็ทิ้งขว้างเลยเราไม่ได้มาดูแลต่อเลยเดี๋ยวกลับมาจากเมืองกาญก่อนแล้วจะกลับมาดูแลมาเอาใหม่แล้วจะปลูกใหม่อีก ร้อนพี่น้อง ใกล้เที่ยงนี้แดดร้อนมากเลย ร้อนอย่างนี้เหมือนฝนจะตกเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจ๊ตุ่มว่างเจ๊ตุ่มก็ขึ้นนะพี่น้อง เพื่อนๆทักทายแล้วก็แว้นต่อได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะตามสบายเลยค่ะ เจ๊ตุ่มก็ขึ้นตามภาษา ให้มีวันขึ้นวันละครั้งก็ยังดีบางครั้งก็ไม่ได้ขึ้นสี่ห้าวันมานี้ไม่ค่อยได้ขึ้นนะก็ติดงานบวชติดงานบวชหลาน เพิ่งจะได้ขึ้นเมื่อวานกับวันนี้นะมั้งช่วงนั้นไม่ค่อยได้ขึ้น ติดงานบวชหลานวันนี้ก็มีงานบุญอีกนะงานบุญที่บ้าน แต่นี่เป็นของเพื่อนบ้านก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่เมื่อเช้าก็ไปกินโต๊ะจีน ตอนเย็นก็จะออกแห่ เราจะไปแห่กับเขา เขามีช้างมาแห่ด้วยสองเชือก มีรถแห่ด้วย โอ้ยสนุกสนานกันแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายยายยุพินหัวใจกอดกอดมานะคะยายยุพินก็สวัสดีค่ะคุณเหนือระวีขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน โอ้อยู่ป่าพริกกลางแดดเลยเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ว่าจะไม่ขึ้นหรอกแต่เราก็ว่างเนาะว่างก็ขึ้นก่อนตอนไปรถแห่มันขึ้นไม่ได้หรอกพี่น้องเพลงมันมีลิขสิทธิ์เยอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะยายยุพินไม่ต้องจอดก็ได้เว้นต่อได้เลยค่ะยายยุพินไม่ต้องเกรงใจเจ๊ตุ่มก็ขึ้นยี่สิบนาทีเจ๊ตุ่มก็พอแล้ว ขึ้นไม่นานขึ้นพอพอได้ขึ้นวันหนึ่งแล้วก็ ยืนยันตัวตนเนาะ ยืนยันตัวตนของเราว่าเรามีช่องของเราจริงไอ้นี่จริง ขอบคุณนะคะทุกท่าน เก็บต่อเก็บต่อแดดร้อน มะเขือก็ไอ้ไอ้นี่ก็งามนะผักขม ผักขมบ้านน่ะ แล้วที่เราเอาไปต้มกินน่ะ ต้มลวกจิ้มน้ำพริกอ่ะก็งาม เก็บพริกค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจอย่างนี้ต้องมีร่มสองอันเนาะ อันนึงให้โทรศัพท์อันนึงให้เรา แต่อันนี้เรากางให้แต่โทรศัพท์ แดดร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง เมื่อเช้านี้ไปงานบุญก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ ถ้าจะไปไลฟ์ที่งานบุญเถอะเขาก็เปิดเพลง เราก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ได้คลิปมาคลิปหนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกเลิฟ โอ้โหแดดเหงื่อ เหงื่อท่วมหน้าท่วมตาเลยพี่น้อง ไก่หนีบเอาเลยนะเนี่ย ที่กำลังแตกยอดไอ้ที่มันหักมา ช่วงที่เราเก็บครั้งแรกอะก็น้องใบหม่อนมันมันหัก กำลังแตกยอด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์นะคะ แดดยอมแดดพี่น้อง แดดอย่างนี้ฝนน่าจะลงหนักนะเนี่ย ถ้าได้ตกก็จะตกหนักนะเนี่ย แดดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าแดดฝนใช่ไหม ว้าวเข้าร่มก่อนพี่น้องเข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเหนือ ขอบคุณมากมาย มันร้อนเนาะ <laughs> ร้อน ร้อนแดด โอ้ยมืดเห็นหน้ากันไหมเนี่ย ขึ้นยี่สิบนาทีก็พอแล้วลงแล้วเนาะ ขึ้นทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ อ่าขออีกสามนาทีสามนาทีก็ลงเวทีแล้วพี่น้อง เอายี่สิบนาทีก็พอเนาะ โอ้มาเก็บพริกพี่น้อง <laughs> โอ้มาเก็บพริกกระแดดร้อน อยู่ในร่ม พริกกระลูกโตโตนะพี่น้อง เนี่ย เก็บพริก ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายขอสองนาที มันแดดร้อน ปลูกปลูกพริก หญ้าก็ไม่ได้มาเอาออกโอ้ยดูมะเขือค่อยติดลูกสองลูก ก็ไม่ได้ผักขมไอ้นี่ก็งามนะเนี่ย ผักขมเนี่ยกินยอดแต่มันแก่แล้ว โอ้ยร้อน ร้อนมาก โทรศัพท์ค่อยไหวไหมไหวไหม มันร้อนมากเนี่ย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ร้อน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 งามแต่สะระแหน่เลยพี่น้อง สะระแหน่ค่อยนี่งามครับ ดูสะระแหน่เดี๋ยวจะเก็บไปสักไอ้นี่อยู่ สะระแหน่ค่ะพี่น้อง งามคัก เห็นกันไหมเอ่ยพี่น้อง ค่อยมองไม่แสงมันไม่มีใช่ไหม งามคักสะระแหน่พี่น้อง สะระแหน่ค่อยงามคักด้วยเนี่ย กล้องหน้ารู้สึกมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะ มันเริ่มจะลวนเลแล้วกล้องหน้าค่อย งามหอม เปปเปอร์มินต์ ร้อนพี่น้อง เหลืออีกสองสามต้นก็เสร็จแล้ว เก็บไปทำน้ำจิ้มให้เขาซื้ออาหารทะเลมาเราก็เตรียมพริกเตรียมมะนาวไปเพราะเรามีเนาะเรามีเครื่องพวกนี้เราก็เตรียมไป ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากมายค่ะยายุพินขอบคุณมากมายอ่ะยี่สิบนาทีแล้วเจ๊ตุ่มก็ขออนุญาตลงเวทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะ ขออนุญาตลงเวทีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะร้อนร้อนร้อน <laughs> ร้อนมากค่ะ